ชั่วร้ายของทักษิณชินวัตรคนลพักสอสอพักเพื่อไทยและแกนนำนปชสมหัวคบคิดกับกระบวนการล้มเจ้าโจมตีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพิสูจน์กันจ่าจ่าชูพงถีทวดจัดรายการโจมตีสถาบัานอย่างไร ให้พี่น้องคนแสดงโดยดเฉพาะผู้ที่ชอบฟังนบชดีเอฟเอฟังคนรู้ใจฟังอะไรนะเออดีดีเอเเอผมผมผมอ่อ,อ,อพูดถึงเว็บไซต์ไม่ไม่ไม่ได้ทั้งหมดนะฮะที่ฟังรายการประเภทที่ต้องการเปลี่ยนระบบเนี่ยนะครับผมขอประกาศให้พวกเราในขบวนต้องการเปลี่ยนระบบสร้างประกาธิปปตยวันนี้นะครับดูไว้เลยว่าผมนายชูพงเปลี่ยนระบบเนี่ยนะจะโค่นล้มนะจะโค่นล้มรนะบบรายทาธิปปตยครับ ถ้าในหลวงยังรักษาระบอบประชาธิปไตยไว้ผมจะทําการต่อสู้กับระบอบนี้กับในหลวงครับไม่ไม่อ้อมคองครับต่อสู้และจะต้องเอาชนะในหลวงให้ได้ครับเราจะเปลี่ยนระบอบทั้งทีบอกว่าไม่สู้กับกษตระดามันจะเป็นไงไม่ใช่ฉีกตั้มนุนนะเอากระยาออกไปทั้งหมดเอาระบบกษริย์ออกไปครับใช่ครับขบวนการร้ายคุกคามสถาบันไม่ลดละหากินกับความตายปีห้าสาม สร้างวาทกรรมไอเฮียสั่งฆ่าอีหาสั่งยิงคุณลุงสั่งฆ่าคุณป้าสั่งยิงจากการปราศัยของพันเอกกับพิวันวิริยะชัยคนแสดงเขาบรรยายว่าเขาบอกว่าเขารู้ว่าใครสั่งฆ่าแล้วใครก็สั่งยิงนะครับไม่รู้เขาเขียนว่าอะไรนะครับผมต้องขออภยัยผมพูดแล้วกระดาษปาครับเขาเขียนว่าไอเฮียสั่งฆ่าอีหาสั่งยิงล่ะครับ พี่น้องครับใครเป็นเจ้าของไอเดียเปลี่ยนเถอะครับใช้คำที่สุภาพหน่อยใช้ว่าคุณลุงสั่งฆ่าคุณป้าสั่งยิงละครับเียสั่งฆ่าพร้อมด้วยใจอึ้งพากรเฉะลยว่าถ้ากรรมไอเหียสั่งฆ่าคือเดี๋ยวนี้นะขบวนการเสื้อแดงเนี่ยทั้งในไทยและต่างประเทศ ผมเชื่อเลยว่า70-80%ของคนเสื้อแดงซึ่งนับเป็นล้านๆคนเนี่ยตอนนี้เกลียดกษัตริย์เกลียดกษัตริย์เพราะว่ามีการฆ่าประชาชนมีการฆ่าประชาชนแล้วกษัตริย์ไม่ออกมาพูดอะไรทั้งสิน้นนี่เป็นสิ่งที่ทำให้คนเปลี่ยนจุดยืนเลยนะครับจะถูกหรือผิดก็เถียงกันได้แต่นี่คือความจริง เวลาเขาบอกเขาตะโกนที่ราประสงค์ว่าเฮียสั่งฆ่าหาสั่งยิงทุกคนรู้ว่าหมายถึงใครผมเองเนี่ยเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นเชื้อแดงตอนนี้ที่ไม่เอาประสาทเนี่ยเชื่อว่านะายภูมิพลเป็นคนที่สั่งการหมดที่สุดของที่สุดกองแก้วพิกุลทองสอสอบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทยสั่งปลดรูปที่มีทุกบ้าน และน่าเสียดายพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านคนไทยให้ความเคารพรักถือมานานมีลูกจิตฝาบ้านแต่ไม่หมดวันนี้นี่ครับคนไทยจำนวนมาก,ก่อนลูกทิ้งจตุพรพมพันธ์ปราสายกระสุนพระราชทานถูกนำมาใช้ยิงในเหตุการณ์ปี53คุณเอาหน่วยไหนมาฆ่าพวกผมยังไม่เจ็บปวดยกเว้นสองหน่วยอย่าเอามาฆ่าผมได้ไหม คือหนึ่งทหารรักษาพระองค์สองทหารเสือราชินีเพราะพวกเรามีความจะพวดว่าเป็นกระสุนพระราชทานจะไม่ผมไม่ได้บอกว่าไม่คุณค่าผมแต่ทหารเสือราชินีกับทหารรักษาพระองค์คุณเยาว์มาค่าเพราะค่าแล้วผมมันเจ็บปวดประชาชนมันเจ็บใจและทักษิณชินวัตรกับเสียงโทรศัพท์ลึกลับ กล่าวหาทั้งสองพระองค์ว่าอยู่เบื้องหลังการรัฐประหารผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าชายทั้งสองพระองค์มันเพราะอะไรทำไมพระองค์ท่้นถึงเข้ามายุ่งกันเมือนขนาดนี้ผมขอยืนยันว่าตอนปฏิวัติเบื้องหลังในการสังหารทั้งหมดเป็นระนาชประสงค์ของพระจยูวผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าชายทั้งสองพระองค์มันเพราะอะไรทำไมพระองค์ท่้นถึงเข้ามายุ่งกันเมือนขนาดนี้ผมขอยืนยันว่าตอนปฏิวัติ เรื cả nh cả nh, ่องหลังในการสั่งการทั้งหมดึพอะนาจประสงค์ของพระเจ้าอยู่หัวผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าชายทั้งสองพระองค์มันเพราะอะไรทาไมพระองค์ทัดถึงเข้ามายุ่งกันเมือนขนาดนี้ผมขอยืนยันว่าตอนปฏิวัติเรื่องหลังในการสั่งการทั้งหมดึงอะนาจประสงค์ของพระเจ้าอยู่หัวผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าชายทั้งสองพระองค์มันเพราะอะไรทาไมพระองค์ทานถึงเข้ามายุ่งกันเมือนขนาดนี้ผมขอยืนยันว่าตอนปฏิวัติ เรื่องหลังในการสั่งการทั้งหมดเป็นระนาจประสงค์ของพระที่อยู่ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าชายทั้งสองพระองค์มันเพราะอะไรทําไมพระองค์ทัดถึงเข้ามายุ่งกันเมืองขนาดนี้ผมขอยืนยันว่าตอนปฏิวัติเรื่องหลังในการสั่งการทั้งหมดเป็นระนาชประสงค์ของพระที่อยู่